ข่าวดีจาก สปสช. ต่อไปนี้ผู้ที่เจ็บป่วยเล็กน้อยสามารถรับยาฟรีที่ร้านขายยานะคะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งข่าวดีสำหรับประชาชนทั่วไปที่ถือบัตรทองนะคะ 16 อาการต่อไปนี้ ท่านสามารถเข้ารับบริการที่ร้านยาที่ร่วมโครงการกับทางสปสช.ได้นะคะ ตอนนี้มีร้านขายยาที่สมัครเข้ามากว่า 1,500 แห่งแล้วนะคะ และผ่านการอบรมแล้ว 800 แห่งค่ะ เปิดให้บริการมาแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 มีร้านยาอะไรบ้างในจังหวัดเรามีหรือเปล่า ท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบรายชื่อร้านขายยาได้ในเว็บไซต์สปสช.นะคะ ซึ่งทางสปสช.ได้ทำโครงการนี้เพราะว่าปัจจุบันนะคะ เจ็บป่วยเล็กน้อยถ้าไปโรงพยาบาลก็จะได้รอนานมาก เพื่อลดความแออัดทางสปสช.ก็เลยได้คอนเซปต์หรือว่าได้แนวคิดมาตั้งแต่สมัยที่จ่ายยาโควิดค่ะ รับยาที่ร้านยาได้ ซึ่งก็มีความสะดวกประชาชนพึงพอใจนะคะ ก็เลยจะนำมาใช้สิทธิบัตรทองที่มีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยจาก 16 อาการต่อไปนี้ สามารถรับยาที่ร้านยาได้เริ่มตั้งแต่ 3 พฤศจิกายน 2565 นี้เป็นต้นไป 16 กลุ่มอาการต่อไปนี้นะคะ ได้แก่ปวดหัว เวียนหัว ปวดข้อ เจ็บกล้ามเนื้อ ไข้ ไอ เจ็บคอ ปวดท้อง ท้องเสีย ท้องผูก ถ่ายปัสสาวะขัด ถ่ายปัสสาวะลำบาก หรือว่าปัสสาวะเจ็บ ตกขาวผิดปกติ อาการทางผิวหนังอย่างเช่นมีผื่นคันก็ได้นะคะ บาดแผลที่ไม่มากนะคะ ความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นกับตา ความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นกับหู ท่านสามารถเข้าไปรับยาที่ร้านขายยาที่ร่วมโครงการในชุมชนของท่านได้เลยนะคะสำหรับขั้นตอนในการรับยาก็จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนดังนี้นะคะ อันที่ 1 ท่านก็ต้องตรวจสอบกันนะคะ ว่าร้านขายยาใกล้บ้านของท่านนะคะ มีร้านไหนบ้างที่เข้าร่วมโครงการ ท่านอาจจะตรวจสอบได้จากสติกเกอร์เขียวๆขาวๆเนี่ยค่ะ รูปเม็ดยานะคะสติกเกอร์นี้ข้อความจะบอกว่าร้านยาคุณภาพของฉันให้บริการดูแลอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย หรือร้านยาของฉันให้บริการสร้างเสริมสุขภาพ อันนี้คือโลโก้ของร้านยาที่เจ็บป่วยเล็กน้อยสามารถเข้ารับบริการได้นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือไปที่ร้านยานำบัตรประชาชนไปด้วยนะคะเภสัชกรก็จะคัดกรองเบื้องต้น พร้อมกับให้คำแนะนำการใช้ยาแล้วก็จ่ายยาให้ท่านนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือเภสัชกรจะติดตามอาการของท่านภายใน 3 วันค่ะ ถ้าหากว่าท่านมีอาการดีขึ้นก็จะสิ้นสุดการดูแล ถ้าหากว่าอาการของท่านแย่ลงทางเภสัชกรก็จะแนะนำการรักษาให้ไปพบแพทย์ในสถานพยาบาลตามสิทธิ์ของท่านเลยนะคะ ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช. 1330 นะคะ ฟรีตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ช่องทางที่ 2 ก็คือช่องทางออนไลน์ค่ะ มีทั้ง LINE สปสช.และ Facebook ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ นอกจากจะมีร้านยาฟรีทั่วประเทศแล้วท่านยังสามารถใช้บัตรทองนะคะ รักษาฟรีทั่วประเทศในระดับรพสตได้ทุกแห่งทั่วประเทศไทยเลยนะคะ แต่ถ้าในระดับโรงพยาบาลก็ยังต้องมีใบส่งตัวอยู่นะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข้อมูลดีๆเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะ กดไลค์ไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆจะได้มาแจ้งเตือนกันสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ